วันนี้เวลา 14:42 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังกองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน โครงการทหารพันธุ์ดี กองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เริ่มดำเนินการเมื่อปี 2563 ในพื้นที่ว่างเปล่า 53 ไร่ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แก่ข้าราชการ นักเรียนนายร้อย และทหารกองประจำการ เรื่องการทำการเกษตรปลอดภัย การทดลองหาประสบการณ์ ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน การปศุสัตว์ การประมง ให้สามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอด ขยายผล เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งอาหาร โครงการได้แบ่งพื้นที่ออกเป็น 5 โครงการหลัก อาทิ โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง มีแปลงผักผสมผสาน ปลูกผักปลอดภัย เนื้อที่ 18 ไร่ ส่งเสริมการปลูกผักพื้นบ้านด้วยเมล็ดพันธุ์ที่ดี จากต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ กินอร่อย สร้างความรู้สึกว่าปลูกผักสวนครัวไม่ใช่เรื่องยาก แปลงเกษตรผสมผสานเป็นกิจกรรมทางการเกษตรที่ได้จัดแบ่งให้กำลังพลของหน่วย น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินกิจกรรม ปลูกผักปลอดภัย ผลผลิตที่ทางหน่วยได้จัดรถพุ่มพวงจำหน่ายให้กับประชาชน ในเส้นทางถนนสายจงรักภักดี ถนนทางเข้าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในราคาถูก นอกจากนี้การเรียนรู้ด้านการเกษตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โครงการทหารพันธุ์ดี เป็นสถานที่เรียนรู้แก่นักเรียนนายร้อย ได้ฝึกหาประสบการณ์ใช้ความรู้ที่เรียนมาทางด้านวิศวกรรมและฟิสิกส์มาต่อยอดในโครงการ และได้ลงมือปฏิบัติจริง เริ่มดำเนินการตั้งแต่ภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2565 เช่น กองวิชาฟิสิกส์ พัฒนาระบบตรวจวัดคุณภาพน้ำแบบอัตโนมัติ เช่นหากพบว่าค่าออกซิเจนในน้ำต่ำกว่าที่กำหนด จะสั่งการให้กังหันหมุนเติมอากาศในน้ำ โดยมีแหล่งพลังงานหลักจากแสงอาทิตย์ การศึกษาและการพัฒนาแบบจำลอง เครื่องรดน้ำอัตโนมัติ ในโครงการทหารพันธุ์ดี โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าผ่านระบบ IoT เป็นการตรวจค่าความชื้นในดิน ถ้าไม่ตรงตามที่กำหนดจะปล่อยน้ำโดยควบคุมผ่านการใช้อุปกรณ์สื่อสาร ช่วยให้ความชื้นของดินมีความเหมาะสม ช่วยลดแรงงานคนและประหยัดน้ำ กองวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าจัดทำต้นแบบเตาผลิตน้ำส้มควันไม้อัจฉริยะ โดยการนำเตาเผาเดิม แต่เพิ่มระบบติดตามแจ้งเตือนอุณหภูมิ ช่วยในการคำนวณระยะเวลาในการเผาถ่าน ผลที่ได้ช่วยเพิ่มผลผลิตผลิตภัณฑ์ได้น้ำส้มควันไม้มากขึ้น23%และได้ถ่านเพิ่มขึ้น13%ซึ่งความรู้ที่ได้เหล่านี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในโครงการ และสามารถขยายผลไปสู่เกษตรกรได้อีกด้วย สำหรับกิจกรรมเพื่อสนับสนุนการดำเนินโครงการมี 6 กิจกรรม ได้แก่ การขยายพันธุ์เชื้อไตรโคเดอร์มา เพื่อใช้ในการป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในดิน การผลิตน้ำหมักชีวภาพ การเลี้ยงไส้เดือน การผลิตน้ำส้มควันไม้ การผลิตปุ๋ยหมักพระราชทาน ผลผลิตที่ได้นำมาใช้ในการดูแลพืชผักของโครงการ และมีผลพลอยได้นำไปจำหน่ายในราคาย่อมเยา ส่วนปัญหาดินในพื้นที่โครงการที่เป็นดินดานจากการบดอัด ฤดูฝนเกิดปัญหารากพืชเน่า ฤดูแล้งพืชไม่สามารถใช้น้ำใต้ดินได้ ทำให้ผลผลิตลดลง แก้ไขโดยการปลูกหญ้าแฝกพันธุ์สงขลา3ช่วยปรับโครงสร้างและฟื้นฟูดิน และต้นทุนต่ำ รวมทั้งมีการประเมินสมรรถนะ ความเหมาะสมของดินในพื้นที่จากกองวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมด้วย ทางด้านปศุสัตว์ โครงการเลี้ยงเป็ดเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของข้าราชการ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ปัจจุบันเลี้ยงเป็ดเทศกบินบุรี เป็ดไข่พันธุ์บางปะกง มีจำนวน 1,600 ตัว สามารถเก็บไข่ได้วันละประมาณ 900-1,000 ฟอง ผลผลิตที่ได้เพื่อประกอบอาหาร รวมทั้งแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไข่เค็มใบเตย จำหน่ายให้กับประชาชนรอบค่าย และข้าราชการ ส่วนสถานการณ์น้ำในพื้นที่โครงการได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ โดยวิธีการบูรณาการ การใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำบาดาลร่วมกับแหล่งน้ำอื่น เพื่อให้มีแหล่งน้ำเพียงพอต่อการดำเนินโครงการทุกฤดูกาล อาทิ กรมชลประทาน สนับสนุนแหล่งน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์กรมทรัพยากรน้ำจัดทำโครงการก่อสร้างระบบกระจายน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เข้าพื้นที่การเกษตร เป็นพลังงานสะอาดเพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อลดรายจ่ายในการสูบน้ำเข้าพื้นที่ โอกาสนี้พระราชทานชื่อลูกแพะพันธุ์แบล็กเบงกอลเพศเมียชื่อไอศครีม เป็นลูกแพะที่เกิดจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ได้รับพระราชทานมาเมื่อปี 2564 ส่วนโครงการพันธุ์ปลาพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นการเลี้ยงปลานิลจิตรลดาในแหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อให้กำลังพลมีปลาเป็นแหล่งอาหารโปรตีนบริโภค ได้รับพระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดา อาหารที่ใช้เลี้ยงปลาทางหน่วยได้จัดทำแซนด์วิชปลา ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยการวางชั้นฟางและปุ๋ยคอกสลับกัน ลงในคอกไม้ไผ่ เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับไรแดง แมลงและสัตว์ขนาดเล็กมาอาศัย เป็นอาหารปลาที่เลี้ยงภายในโครงการต่อไป ที่ผ่านมาได้คัดเลือกปลานำส่งโรงเลี้ยงของหน่วยในรูปปลาสด รวมทั้งแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ 3 ชนิด ได้แก่ น้ำพริกปลานิลจิตรลดา ปลาส้ม และปลาแดดเดียวออกจำหน่าย จากการเริ่มต้นโครงการมาจนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาประมาณ 3 ปี การพัฒนาโครงการทหารพันธุ์ดี ได้ดำเนินการตามแผนงานที่ได้กำหนดไว้ ปัจจุบันนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 ได้เข้าศึกษาเรียนรู้ เพื่อฝึกหาประสบการณ์จากโครงการ และกิจกรรมที่สนับสนุนการดำเนินงานโครงการ โดยมีคณาจารย์จากส่วนการศึกษา โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเข้ามามีส่วนร่วมในการศึกษาทดลองทางด้านวิชาการ เกี่ยวข้องกับทางด้านการดำเนินโครงการ และเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามาศึกษาดูงาน โอกาสนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถารกับทหารพันธุ์ดี กองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
ตอนหลังก็ สิ่งที่ เราศึกษามาตาม ทฤษฎีหรือว่า วิชาการที่มีกำหนดไว้ตามหลักสูตรที่จริงแล้วก็จะสามารถที่จะนำมาใช้ ใน ความในการ ประกอบอาชีพหรือการ ทำงานที่ เป็น รูปธรรม ได้ มาจากวิชาฟิสิกส์วิชาไฟฟ้าวิชาสิ่งแวดล้อมที่เรา เรียนกัน แล้วนอกจากนั้นก็ดีที่ทาง พันรอแต่นี้ก็เป็นมีทหารที่มาจาก เป็นทหาร เกณฑ์แล้วก็เมื่อได้เรียนวิชาต่างๆเมื่อปลดประจำการแล้วก็ วิชาที่ได้เห็นได้รู้มาจาก การ ตอนช่วงปฏิบัติหน้าที่ก็ได้นำไปใช้ ที่บ้านเป็นการ เสริม รายได้ แล้วก็ลดรายจ่าย เผยแพร่ความรู้ให้ กับทางชุมชนและเพื่อนบ้านทั่วๆไป